ลักละหานทรายอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นเกี่ยวกับสินค้าเครื่องเสียงมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้มานะครับ มาขายเป็นทางด้าน power TAFN นะครับ D-TECH i 8000 นะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวมาเช็คเสียงกันก่อนเนาะโดยวิธีการเปิดเสียงก่อนเลย อันนี้เป็นเสียงกลางนะครับ
เป็นสันติ
ตัวนี้เป็นเสียงเบสนะครับ
จอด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 ได้
เรามาดูรอบๆนะครับ ไม่มีงูหักเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกพี่กูก็ได้
ดูภายในนะครับ โอเคนะครับผม
พยายามเข้าใจ
ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 26,900 บาทนะครับ 26,900 บาทนะครับ เป็นทางด้าน D-TECH 8000i นะครับ ตัวนี้เผื่อพี่น้องท่านใดสนใจหาอยู่นะครับร้านลักละหานทรายอำเภอละหานทรายฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม